เออ
ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องห่อหมกเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นใบยอที่เราลวกไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ที่เราลวกเอาความขมออกนะคะ ทุกคน เป็นหน่อไม้สด อันนี้ก็จะเป็นเอ่อพริกแกง อันนี้ตำเองค่ะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาที่เราแล่หั่นเป็นชิ้นไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อไข่นะคะ เราเราใช้ไข่ไก่สามฟอง อันนี้ก็จะเป็นกะทินะคะ ทุกคน อันนี้มะพร้าวเราก็ขูดเองนะคะทำเองค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี อันนี้แป้งข้าวเจ้า ชูรสแล้วก็รสดีนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ
เครื่อง เค็มไหม โอเค็ม ใส่ใบยอ ปลา แบ่งครึ่งครึ่งเลยนะ สักถ้วยหนึ่งพอ อืมสี่คนอัน อันนี้กินก่อน